Round one ชกกันสามยกเท่านั้นนะครับ
อากูดามูครับแม่ นักชกจากจีนนะครับอากูดามู ลูกศิษย์ของคุณหมูวัดใหญ่ครับได้ลอยแล้วครับ กรรมการบรรยุทธ์รวมพลนะครับเป็นกรรมการผู้ว่าบนเวที เพิ่งจะเทิร์นโปรครั้งนี้ครั้งแรกครับแต่ต่อยสมัครเล่นมาหลายต่อหลายครั้งนะครับ ชื่อแกนี่น่าจะ เป็นสายเลือดเจงกิสข่านหรือเปล่าครับ อากูดามู ภูเก็ตไฟท์คลับ รูปร่างนั้นได้ลอยได้สูงนะครับ แต่ทำไมเก่งจริงนี่ผ่านยอดแสนไกลยากครับยอดแสนไกลไฟล่าสุดนี่ถูก คู่ต่อสู้ จระเข้ฟาดหางน็อกแล้วครับ พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายครับอากูดามู ยอดแสนไกลลงล่างเลยครับ เตี้ยสั้นกว่าต้องลงล่างครับ ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วพยายามจะลงล่าง อากูดามูตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยหมัดขวา กระแทกหมัดเย็บซ้ายไม่แกแก ต้องบอกว่า หมัดเย็บแกแม่นนะครับ นักชกจากจีน ดูครับเย็บ ใบหน้าสลับลำตัวยอดแสนไกลพยายามจะลงล่าง จังหวะทิ้งด้วยหมัดขวาไม่โดนนะยอดแสนไกล โอ้แล้วคุณดมูได้เก็บเปลี่ยนการ์ดได้ครับ พอเปลี่ยนการ์ดได้เจอแข้งขวาของ ยอดแสนไกลเลยครับ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง พยายามจะใส่ความเร็วเข้าออกเร็วเลยครับกูดมู ยอดแสนไกลนั้นเล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายครับเล่นงานไปที่พับเลยครับ เล่นงานไปที่ข้อพับครับนี่ครับจังหวะแย่ซ้าย พับในแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วลงล่างนี่ครับตามสูตรเลยครับยอดแสนไกล อ้าว ตบไม่ด้วยหมัดฮุกแล้วลงล่าง เน้นไปที่ข้อพับทางด้านซ้ายนะครับขาซ้ายของอากูดามูมาอีกแล้วครับ นี่ก็มวยเก่าๆนี่ยังอย่างนี้ครับ นี่ครับทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัว อย่างที่ผมเรียนแล้วครับ ทำให้เก่งจริงนี่ผ่าน ยอดแสนไกลสอกัญจนะยากครับ ยอดแสนไกลเล่นงานพับใน อากูดามูกระแทกหมัดแยบซ้ายพยายามจะใส่ความสูงความยาวแล้วครับหมดยกที่หนึ่งครับ
Under round one.
นี่ครับแย่ซ้ายนะครับแล้วลงล่างตามสูตรเลยครับ แล้วจังหวะวางแข้งขวาบริเวณลำตัวพอเปลี่ยนการ์ดปั๊บก็เปลี่ยน เป้าหมายเลยครับพอไม่เปลี่ยนการ์ดนี่แกเล่นงานบริเวณข้อพับทางด้านซ้ายครับดูครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดอ่อนแล้วครับข้อพับ ยกที่สองนะครับของมวยคู่ที่ห้าของรายการ อากูดามูนักชกจากจีนครับเจอกับยอดแสนไกลส.กัญจนะ
Round two.
ต้องบอกว่าไม่เก่งจริงนี่ผ่านยากครับยอดแสนไกลนั้นประเภทเก๋ากระดูกนี่ ชกมาเป็นร้อยแล้วครับ ขยับโยกอากูดามูทิ้งด้วยหมัดขวาน้ำมามาเป็นชุดเลยครับหมัดของอากูดามู ยอดแสนไกลพยายามจะแย่ซ้าย อากูดามูเบียดเข้าหาแล้วครับพยายามจะใส่ช่วงชกที่ยาวกว่า โดยเฉพาะหมัดซ้ายหน้านะครับ ยอดแสนไกลเล่นงานพับนอกพับในครับอ๋อแล้วครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง ยังไม่โดนกับหมัดของนักชกจากจีน ยอดแสนไกลโยกขยับ ไม่ชัวร์ไม่ออกครับจังหวะวางแข้งขวาของยอดแสนไกลกูดูมูทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองยอดแสนไกลวางซ้ายเจอหมัดขวาสวนครับ จังหวะสวนหมัดของแกนี่อันตรายเหมือนกันครับนักชกจากจีน แต่แข้งขวาของยอดแสนไกล สายนั้นวัดระยะเลยครับ แย่ให้คู่ต่อสู้นั้น พวงแล้ววางแข้งซ้าย ให้แกเปลี่ยนการ์ดเป็นซ้ายได้ขวาได้แล้วครับยอดแสนไกล อากูดามูทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง ตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรงครับอากูดามู เจอหมัดขวาสวน ถ้า ไม่กล้าต่อยอย่างนี้นี่ยอดแสนไกลก็ยืนได้แล้วครับแล้วลงล่างแล้วครับ เป็นงานบริเวณข้อพับแล้วครับ ต้องเปลี่ยนการเลยครับอากูดามู โอ้โหนี่ครับจังหวะทิ้งด้วยหมัดขวาสวนของยอดแสนไกลกระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วลงล่าง กูดามูเบียดเข้ามา ยอดแสนไกลกระแทกหมัดแย็บซ้าย กระแทกแย็บนี่ให้นักชกจากจีนนั้นกังวลเลยครับก่อนที่จะลงล่าง แล้วเปลี่ยนมาเป็นมวยซ้ายบ้างนะครับ กูดามูทิ้งด้วยหมัด แกต่อยสองสามหมัดแล้วถอยล่นออกมาอย่างนี้นี่ยอดแสนไกลแกชอบเลยครับ ไม่มีหมัดชุดได้กังวล กระแทกหมัดแย็บซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรง แล้วก็มวยเก่าๆนี่ใช้นวมนะครับกันหมัดของคู่ต่อสู้ ดูครับ ใช้นวมนี่กันหมัดนะครับ วางซ้าย โอ้โหเลยทิ้งด้วยหมัดซ้ายกับหน้าหงายไปเลยครับกูดามู ยอดแสนไกลวางแข้งซ้ายกูดามูพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา นี่ครับถ้าต่อยหนึ่งสองอย่างนี้นี่ขนมเลยครับยอดแสนไกล อือหือ นั่นนะครับสวนด้วยหมัดซ้ายคืนหมดยกครับ
At the round two.
ดูความเก่าของยอดแสนไกลครับ กูดามูนั้นต่อยหมัดหนึ่งสองพอต่อยหมัดหนึ่งสองนี่ยอดแสนไกลแก อ่านเกมออกแล้วครับดูครับกระแทกหมัดจับซ้ายแล้วลงล่าง แล้วทิ้งด้วยหมัดซ้ายครับ ดูครับจังหวะทิ้งด้วยหมัดซ้าย
เอาละครับต่อไปก็ยกที่สามยกสุดท้ายนะครับ
เดินทางมาถึงยกที่สามนะครับของมวยคู่ที่ห้าของรายการ อากูดามูครับนักชกจากจีนนะครับ
Final round
จากบริษัทในค่ายภูเก็ตไฟท์คลับเจอกับยอดแสนไกลซอกัญจนะครับ
round three.
นักชกจากสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นพี่ชายคนโต ของค่ายสอกัญจนะครับของคุณสุพัฒนชัย ดูครับดึงแล้วคืนด้วยหมัด แล้วเปลี่ยนมาเป็นขาขวาตบด้วยฮุกซ้ายครับแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา อ่า อากูดามูยางสามขุมก็ใส่ครับทิ้งน้ำหมัดหนึ่งสอง อ่าแล้วลงล่างครับยอดแสงไกลลงล่างแล้วครับแย่ปั๊บนี่แกลงล่างทันทีนะครับ อืม แล้วเผลอๆนี่เดี๋ยวแกขึ้นก้านคอให้เห็นเลยครับ อ่า นี่ครับ มาแล้วครับแข้งซ้ายโอ้โหแล้วทิ้งน้ำหมัดซ้ายทิ้งน้ำหมัดซ้ายครับ เริ่มต่อยเริ่มมั่นใจครับยอดแสงไกล ดูคู่ต่อสู้นั้น ช้ากว่าแล้วครับ นี่ครับหมัดซ้ายกดคอลงมา แล้วลงล่างครับ นี่ครับอดีตนั้นเป็นมวยเข่าอาชีพนะครับยอดแสนไกล อืมอืม อากูดามูนั้นรู้เลยครับพยายามจะเบียดเข้ามา ต่อยหมัดหนึ่งสองอย่างนี้ยอดแสนไกลแกรู้ แล้วดูครับ มวยเก่าๆนี่รู้ว่าคู่ต่อสู้ต่อยหมัดหนึ่งสองปั๊บบล็อกปั๊บนี่คืนด้วยหมัดแล้วครับ แล้วกระแทกหมัดแยบ อืม นี่ครับคุมเกมคุมจังหวะไว้ได้หมดแล้วครับยอดแสนไกล โอ้โหแล้วเลือดกำเดาทะลักเลยครับเจอหมัดของยอดแสนไกลเข้าไปครับ อากูดามูแม่พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว ยอดแสนไกลวางซ้ายครับ ดูขยับ แล้วถีบขวาไว้อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้าไม่ ไม่เก๋าจริงไม่เก่งจริงนี่ผ่านยอดแสนไกลยากครับ อากูดามูตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยขวาตรง ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับ ดูครับคุมเกมคุมจังหวะไว้ได้หมดแล้วครับยอดแสนไกล อากูดามูทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสอง แม่พอแกกระแทกหมัดยับซ้ายปั๊บนี่ยอดแสนไกลแกเอานวมขึ้นมาป้องกันเลยครับพอรู้ว่าทางฝั่งของอากูดามูนั้นต้องต่อยขวาตรงแล้วจริงๆนะครับเพราะต่อยแค่ได้แค่หนึ่งสองครับ อืม อ่าแล้วนี่ครับสลับเสียบเลยครับโอ้โห
Oh, stop the fight for safety.
เรียบร้อย เลยครับ
The boxer have knocked out at the round three.
หลอกจะถีบไม่ถีบครับ ยกขวาหลอกแล้วเสียบด้วยซ้ายนะครับอ่าเต็มเต็มหน้าท้องเลยครับ ดูครับจังหวะต่อยหมัด ดักสวนด้วยแข้งซ้ายครับแล้วทิ้งหมัดซ้าย แล้วนี่ครับจังหวะทิ้งหมัดซ้ายของยอดแสนไกล แล้วหลอกนี่ครับหลอกแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ หลอกถีบนะครับ
Ladies and gentlemen, and knocked out by T K O at the round three, and for the winner and the new champion, he the blue corner, ยอดแสนไกล from Thailand.
ยอดแสนไกลสอกัญจนะครับ ไปได้นะครับ เอาชนะน็อก อากูดามูลงมาในยกที่สามครับ
And then for this fight, we welcome for Mister Ben from England. Keep the belt for the champion. ก็ยินดีต้อนรับคุณเบลจากประเทศอังกฤษนะครับที่ให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับผู้ชนะครับก็คือทางด้านยอดแสนไกล
คู่หน้าก็เป็นการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติกำหนดสามยกอีกคู่นะครับ พักสักครู่ครับ